สวัสดีครับ ขณะนี้เราอยู่บนยอดดอยม่อนอังเกตุนะครับ สมองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ บนยอดดอยรถสามารถขึ้นมาถึงได้นะครับ แต่ทางขึ้นนี้ลำบากมากนะครับ วันนี้ที่เราขึ้นมากันก็มีรถเคลียร์ทางด้วยคันหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวพ่อ หาพ่อเดี๋ยวฮะบาด้วยนี่ประเทศไทยกินแล้วฮะแล้วสุดดอกแล้วแล้วจับสุดดอกไปดอกแล้วเนี่ย ยอดน้ำมุตุน้ำมุที เมื่อไหร่เดี๋ยวไปเนี่ยเมื่อไหร่เจอได้ ตัวเข้าภาษา
รู้เรื่องรู้ราวอะซ้ายขวาหน้าหลังไปทางไหนมันก็ใจยา ก็พอรู้บ้างเพราะว่าไชยาเป็นอำเภอเล็กเนาะ
หน้านี้หน้าฝนบรรยากาศข้างบนชุ่มชื้นมากนะครับ บนยอดดอยบรรยากาศดีมากนะครับ บนยอดดอยนี้สามารถที่จะมองเห็นวิวได้ รอบทิศนะครับ ต้องไปดูได้ทุกจุดนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Doi Mon Angket อำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ บ้านข้างล่างที่เห็นเมื่อกี้เป็นบ้านปางขมนะครับ ตอนนี้ฟ้ากำลังจะปิด ฝนกำลังจะตกนะครับ บรรยากาศบนเขานี้สุดยอดมากนะครับ นี่ หมอกจะปิดบังหมดแล้วนะครับตรงนี้ นี่คือบ้านปางขมนะครับ